สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับรายการครัวคุณต๋อยนะคะ อันนี้เนี่ยสั่งทำที่มาดามทุสโซหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้เนี่ย MadamPam จะมารีวิวนะคะ
แล้วดูทางเข้าแต่ยาวเหลือเกิน
กินเสร็จหิวพอดี
<laughs>
อยากได้รถฟรีที่นี่ก็มีนะคะ อ้าวไปค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตกน้ำ
แม่ MadamPam คุยกับหมาได้แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเดินสวนกับหมาทักหมาว่ากลับแล้วเหรอ ค่ะน้องสองคนเป็นคนใช้
ไม่ใช่หมาที่ป้าทาคุย
ไม่ใช่หมาที่ป้าทาคุยนะคะ เป็นน้อง MadamPam นะคะ เดินประมาณกิโลหนึ่งนะคะ พอไปถึงร้านก็หิวพอดีกุศโลบายของร้านคือพอมึงเดินออกมึงก็หิวอีกก็กลับไปกินต่อค่ะ ตอนนี้เหลือแต่ถังแล้วค่ะ เพราะมาเอามืดแล้วนะคะ โทรมาบอกเจ้าของร้านบอกว่ารอกูก่อน ฉันบอกว่าฉันอยากกินหอยขาวใช่ไหม
เออ
วันนี้เขาไม่รู้เรียกอันนี้หอยขาวหรือเปล่าแม่
หอยไฟไหม้
หอยไฟไหม้ หอยไฟไหม้แปลว่าดำนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ที่นี่ก็มีบริการขายเหมือนกันนะคะ จะใส่เองก็ได้หรือจะไปซื้อบูชาก็ได้นะคะ
จะซื้อบูชาทำไมเสียดายตังค์ไปสอยฟรีตามต้นไม้ก็ได้
อ๋อ
ชื่อมาดามอะไรอ่ะ
บอกว่าแฟนคลับดิฉันค่ะ
เออ <laughs> เกรงใจแม่บ้างไหมเห็นในมือแม่ไหมถืออะไรอยู่
คะ แม่ใคร แม่บอกว่าละลายหมดแล้วว่าขอบคุณค่ะ
เย็นเป็นสุขลูกไหว้พระนะลูกนะ
รออยู่ยังไง ค่ะ เหมือนกูมางานแต่งเลยอ่ะ
<laughs>
PR สาวยินดีต้อนรับ มีการโชว์เปิดขวดด้วยนะคะ
เปิดขวดด้วยอะไร <laughs> เธอดูโต๊ะนี้นะมีอะไรบ้าง
มีผ้าปูโต๊ะ มีถ้วย มีจาน มีช้อน
แล้วโต๊ะที่ใช้รับรองลูกค้าจริงๆ
ไม่มีค่ะ ไม่เขารอ request เนี่ย
อ๋อแล้วเธอบอกร้านนี้จะพาฉันมาดูวิวทะเลไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ถ้ามึงมองเห็นมึงก็มองเห็น ถ้ามึงไม่เห็นก็ไม่เห็นทะเลค่ะ
<laughs> โรแมนติกมากเลยจ้ะกินข้าว
อันนี้ไม่ใช่มือค่ะ ขาหน้า
<laughs>
ยำไข่ปู3นะคะ
ค่ะ เร็วๆสิคะหิวค่ะ ไม่ใส่พริกเลยค่ะ
ทำไมคนละไซส์กันเลยจ๊ะ
ก็ไม่รู้แม่เขา ไหน ตัวกูถึงใหญ่ขนาดนี้
ยกล้อค่ะ
แม่ยกล้อเหรอ
จ้า
ตายแล้ว <laughs> ได้แม่ไม่ต้องยกล้อให้เขาดู อ๋อ
บอกเด็กเสิร์ฟที่เอาเก้าอี้เด็กมาให้แม่นั่ง
ไม่นั่งไม่ได้ติดตูดเหมือนกูเนี่ยแหละตูดใหญ่เหมือนกัน
ได้ได้พอดีพอดี
<laughs> มีของเส้นไหว้นะคะ เป็นของสมน้ำหน้าคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเขาโชว์เปิดฝาขวดไปแล้ว
<laughs> อ๋อ
เอาค่ะ เชิญโชว์แกะเงาะด้วยกีด้วยได้ไหมคะ
ด้วย
แกะเงาะให้ดูได้ไหมคะ ได้เหรอคะ คุณมาที่พระพาซีฟู้ดเนี่ย คุณก็จะได้รับบริการโชว์พิเศษระหว่างทานอาหารลูกปิงปอง
เออ ใช่
ลูกสนุกเกอร์ ลองมาหมดแล้วค่ะงั้นสั่งเป๊ปซี่อีกขวดหนึ่งเปิดฝาให้ดู ที่เห็นนะกุ้งตัวใหญ่ๆนะแป้งล้วนๆเลยนะมึง
<laughs> ไอ้แดงๆนั่นอะไรอะซองอั่งเปาฉีกเหรอ
ต้องอ่างเปา ที่ไม่ใช่ค่ะเป็นพริกหั่นฝอยให้มันมีสีสันที่อื่นนะไปกินเนี่ยภัตตาคารจีนเขายังไม่หั่นฝอยขนาดนี้เลย
<laughs> เออ เพราะอะไร
เปลือง
<laughs>
กันเชียงปูอบวุ้นเส้นไม่ต้องแกะไม่ต้องอะไรค่ะใส่ปากแดกแล้วก็กลืนไปเลยค่ะ
โอ้อันนี้อะไรจ๊ะ
อ่ะ อันนี้นะคะเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะแต่ขายอาหารทะเล
<laughs> มากินกับใคร
กินกับ ค่ะกินกับมึงนั่นแหละค่ะคุณวิทย์ปลากระพงทอดน้ำปลา
<laughs> เออ
เราทำสถิติใหม่ค่ะ
ทำไมจ๊ะ
แดกอย่างไรให้ความดันขึ้น
เออ
น้ำปลาล้วนค่ะแต่ที่นี่เขาน่ารักมากเขาแยกน้ำปลามาให้
<laughs> เออ
เราก็กินน้ำจิ้มซีฟู้ดแทนความดันเราจะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นได้ยังไงน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำปลา
แม่บอกว่ากินกะทิได้ความดันไม่ขึ้นเพราะมันเป็นไขมันดีไม่ใช่ไขมันเลวแล้วมันมาจากธรรมชาติกินแล้วไม่อ้วน
<laughs> จริงไหมครับแม่
ใช่จ้ะ
<laughs> กลับบ้านจะไปเผาตำราแพทย์ทิ้ง
เดินมาข้างหลังกูนี่คือพร้อมศาสตร์เลยนะ
<laughs>
<laughs> PR สาวร้อนค่ะหลบ PR สาวหน่อยค่ะ
เธอต้องให้ติป PR สาวเยอะๆนะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็น
เห็นอะไร
จุดไฟด้วยก็โชว์แล้ว
<laughs> ไม่เอากีหนีบเทียนแล้วจอ
<laughs>
ไม่น่าล่ะกีเป็นสีชมพูอมแดงๆเลย สุกๆดิบๆดูจะให้กูบอกให้กูแบ่งกับผัว
เออ
แล้วทั้งตัวกินกันอยู่สองคน
<laughs>
น้ำจิ้มเนี่ยเราขอพิเศษได้นะคะว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ด
อืม
นะคะเพราะเขาบอกว่าถ้ามึงอยากได้ยังไงมึงผสมเองเลยค่ะ
ข้าวผัดปูมาแล้ว
ทวงปุ๊บมาปั๊บค่ะข้าวผัดปูครับปูล้วนๆค่ะไม่มีเนื้อเอ้ยไม่มีข้าวเลย
โห <laughs>
เอ๊ะข้าวผัดปูถูกแล้ว ดูสิน่ากินไหมจานนี้นะคะ
มาก โห
เนื้อปูคือเด้งดึงเด้งดึงมาก
แม่ครับผมกิน MadamPam แล้วเด้งดึงเด้งดึงเหมือนกันครับแม่แม่เชื่อไหม
อร่อยไหม แล้วอร่อย
แม่ถามอร่อยไหม
<laughs> อร่อย
จะให้แม่ตอบอย่างเดียวเลยนะมึงเนี่ย
<laughs>
เป็นไงล่ะ อุ๊ยลูก <laughs> ป๊อปคอร์นเก้าอี้หักเดี๋ยว มึงทำเก้าอี้เขาหัก
เดี๋ยวจริงเหรอเนี่ย <laughs> นี่ใช่ไหม
ทำของเขาหักเองเลยค่ะและนี่ค่ะยำไข่ปูค่ะปกติไม่มีดอกไม้นะคะ
เออ
ตอนนี้แกะสลักดอกไม้มาให้กูไม่น่าล่ะช้าเชียวมาเมนูสุดท้ายเลยดอกไม้สวยกว่าหน้ากูอีก
<laughs>
เอาเหลืออีกจานด้วย
โอ
ขอบคุ้ณค่ะ
อร่อยจริงสั่ง 3 จาน
ถ้าเกิดว่าวันนี้กินไม่หมดเนี่ยกูไม่กลับบ้านกูนั่งถึงเช้าพนักงานต้องนั่งรอกู
<laughs>
หอยตลับนะคะไม่ใช่ตลับเมตรนะคะอันนี้ตลับละครึ่งเมตรนะคะหอยตลับผัดน้ำพริกเผาตอนนี้นะคะเราจ่ายตังไปเรียบร้อยทั้งหมด
อ๋อ
3,000 กว่าบาททำยอดไม่ได้
เออ
ต้องให้ค่าตัวดาราสาวด้วยเพราะ
เออ
PR สาวเนี่ยอาจจะได้รับการติดต่อจากพี่เอสุภชัย
อ่า
นะคะอันนี้ค่ะเป็นค่าทำขวัญนะคะ <laughs> ดูแลเราเป็นอย่างดีค่ะ
เออค่าทำแผลที่
<laughs> ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะพระพาซีฟู้ดนะคะอำเภอไชยาตำบลพุมเลียง
เรีย เออ
เรียกง่ายๆว่าพุมเลียงแล้วกันถ้าไปฝั่งนู้นเนี่ยก็ไปดูหมาเยี่ยวถ้ามาแบบนี้เนี่ยก็ร้านพระพลาแม่อิ่มไหมคะ
<laughs>
อิ่มค่ะอร่อย
เอาเงาะกลับบ้าน
กดอิ่มไหมครับ
อิ่มครับ
ไหมคะ
กดอิ่มไหมครับ
อิ่มครับ
โอเค
สรุปอิ่มนะคะอิ่มตามมารยาทไม่กล้ากินเยอะ
เออ แต่คืนนี้ฉันหิวอ่ะ
เดี๋ยวเปิดสไปซ์ให้ดู
<laughs>